ถือเอานี่ถือเอาไว้นี่ให้แม่สิสบายดีป่าลุง สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านอ่ะปองลงมาสบายดีป่าลุงก่อนแล้ว
สบายดีป่าลุงมื้อนี้งัวเฮาบ่สบายบ่แม่น
เออแม่นแล้ว
บ่สบาย
บ่สบายจ้ะป่าลุง
งัวเฮาบ่สบาย
ป่าลุงมื้อนี้แม่นี่ไก่เทศไทยก็มาแต่หาหมอเมื่อคืนนี้อัน
มื้อนี้
ค่ำๆเนาะตอนเฮาคืน
คำ
<laughs> หมากัดมือ
หมากัดมือแม่นี่
หมากัดมือแม่นี่
ไปเบิ่งงัวกัน
หมาก็กัดมือแม่นี่พี่น้องจ้า
เบิ่งงัวแม่นี่บ่แม่นมาเบิ่งงัวป่าลุง
อัน เบิ่งงัวงัวก็เป็นตุ่มพี่น้องไข่ งัวก็เป็นไข่งัวเทิกเฮาเป็นไข่คิงหุ่มๆอยู่ แล้วก็มีตุ่มตามตัวพี่น้อง อันมื้อเช้านี่สาวสุนีก็ไปโรงหมอมาก็หมาน้อยในเรือนนั่นแหละกัดอัน อันป้อนเอาข้าวให้เพิ่นเนาะเอาข้าวให้เพิ่นกินแล้วบัดนี้ย้านก้างปักสาวสุนีก็เลยเอามือน่ะป้อนเข้าไป สิเอาก้างออกหั้นเดะ ทีนี้แหละอัน อันหมาน้อยก็เลยอัน คาบคาบอาหารคาบข้าวนะกับโลดก็เลยคาบมือสาวสุปนีนำ ก็เลยเลือดออก ปวดแล้วก็เลือดออกก็เลยไปซักยา หมอก็นัดสามเข็มยาก็เข็มละห้าร้อยพี่น้อง เข็มละห้าร้อยบัดนี้ก็ นัดไปสามเทื่อก็สิประมาณพันห้านี่แหละพี่น้องโอ้ยจะแม่นซะยังวะ ไม่เมื่อยเกี่ยวขึ้นแต่เกี่ยวข้าวมาเกลือหมาผัด เอามือไปป้อนใส่บาดสิเจ็บพี่น้อง บัดนี้อั่นตื่นเช้ามานั่นงัวน้อยก็ บ่สำบายงัวน้อยก็เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งงัวน้อย นำกัน เอาออกกินได้ผูกอยู่ไร่นาได้พี่น้องเอ้ยกู้ให้หนึ่งวันนี่นะพอได้กินเลยเด้ ตุ่มมันสิเป็นโรคอยากเป็นตุ่ม มันอยากมีอยู่แล้วพ่อเอ้ยตุ่มนะแม่มันเนี่ยก็ยังเป็นอันตะนอกในคอเลย เออ แต่เฮิงตั้งแต่ข้าวเป็นโรคตุ่มหั้นนะพี่น้องงัวนะเป็นโรคตุ่ม ไปหาคนมาซักยาบักลาบ่ไปนะพ่อลูกย่าน ถ้าโป๊กเขาซอยมินี่พ้นมานะมินี่เปิดเขาอยู่ อันบักเทิกหากินหญ้าอยู่ได้พี่น้องค่ะเด้ เมื่อเช้านี้ สองมื้อที่เฮาเฮ็ดอันนำเขาแล้วเฮาเราบ่ได้เบิ่งสังเกตงัว เอาไว้แต่ในคอกมีแต่ตัดหญ้าให้กินแล้วก็ไว้ในคอกเกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้าให้กินแล้วก็อยู่ในคอกพ่อเพิ่นก็บ่ได้สังเกต เด้
อีแม่อยากไปนำอยู่พา
มาเบิ่งเช้านี้แล้วบ่อยากกิน บ่บ่ไปพ่อสิไปหาหมอมาซักยาให้งัว
มันจะใส่
พี่พี่พาปลาลุงมาเบิ่งงัวเฮาพี่ ก็จะเป็นออกตุ่มน้อยตุ่มน้อยๆอันนี้ตุ่มคือแตะกี้นะพี่น้อง ไข่แล้วอยากเป็นตุ่ม โรคผีบ้าอันนี้ก็ได้ อยากหนีทางใดก็หนี
ลูกพี่บ่าไฟ
โรคผีบ้าโรคไข้กินยาเด้อลูกเด้อเซาเด้อบัดนี้สิเซาแล้วเซาแล้วแล้วมื้อนี้ให้พ่อบางเมื่อ
บ่ให้แค้นเด้อจังแค่นะบ่เศร้าไวๆเด้อ
อ่า สบายดีป่าลุงเร็วหาหาหญ้าหาหญ้าให้กินก็กินอยู่เด้เห็นน่ะกินหญ้าอยู่
สบาย สบายดีป่ะลุง
สบายดีป่าลุงอีหยังก็อ่า
สบายดีป่ะลุง
ธงเงินบ่สำบายธงเงินบ่สำบายเดี๋ยวธงเงินจะ
บ่แม่ ทงนึงบ่เนี่ย
ธงเงินธงเงินเป็นไข้ธงเงิน
ทงเป็นไข่
ธงเงินเป็นไข้ออกตุ่ม
ทง ทงทงทอง
ธงทองอยู่พู้นธงทองธงเงินเป็นไข้ธงเงิน
ทอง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 อะไรเป็นไข่
ธงเงินให้พ่อไปหาหมอมาซักยาแล้ว
อื ม
คิงฮ้อนออกตุ่ม
บ่ให้จับด้วย
ทำอิฐพ่อเพิ่นว่าอันอยากคือมดแดงไฟกัดนี่นะพี่น้องอยากคือมดแดงไฟกัดมีแห้งแหน่กินหญ้าได้เมื่อเช้านี้พ่อบ่อยากกินหญ้าจะเป็นโรคตุ่มคือตะกี้อันเด้พี่น้องยามเธอครึ่งกระโตแล้วเธอสิเห็นชัดไอเทพไทยอย่าไปกวนมันลูกมันควันมาพี่ละให้พ่อเมื่อหาหมอมาอันนั้นมาซักยาให้มันออกตุ่มแหละมันก็จะไข้ไอเทพไทยอย่าไปใกล้ไฟนะลูกเฮ็ดเวียกก็พอแล้วโอดอืมคิ้วบ่แล้วเฮานี่เอาผักกระเดามาโอดสิออกตุ่มมีแต่สัตว์กับไข่ออกตุ่มมันก็หายไปได้ได้พี่น้องเอ้ยโรคอันนี้นะช่วงหนึ่งหั่นช่วงหนึ่งนะหายไปแล้วนี่กลับมาอีก
ห่วงทางอันนี้มันยังมามันจะน้อยลงน้อยลง
อืม เธอก็จะว่าหากะเป็นมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยคู่มื้อก็พ่อว่ากินหญ้าอยู่มื้อนี้บ่อยากกินหญ้าเอาออกแต่คอกก็บ่ตื่นเต้นเธอไข้ธงเงินไข้ออกมาบักละควันมันใกล้จ้ะอย่าไปใกล้ไฟเข้าใจอยู่แม่เว้านะนั่นละอันนั้นก็เอาออกระวังงัวเฮานั่นไปย่างโค้งไปพุ่นมาทางพี่มันลุกขึ้นนะเจ้าสิหลีกบ่ทันมันสิไหมหัวไหมหางจะเช็ดแนวใดโอ้ยอย่าดื้ออะไรลูก
ขอจะไปเปิดความ
ไปเอาหญ้านี่นะยุ้มขึ้นห้างให้งัวเฮานี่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 อยากเฮ็ดเวียกก็ได้นั่นละเก็บคืนลูกเก็บคืนใส่รถเข็นน่ะให้งัวเฮากินเออให้น้องกินเก็บคืนเดี๋ยวพ่อมาหาหมอมาซักยาให้น้องบ่สำบายนี่น้องไข้ออกตุ่ม ให้หมอมาซักยาให้น้อง เออเอาใส่ดีๆเอาเก็บใส่แม่นี่ก็ไปซักยามากับไอ้เทพไทยก็ได้เฮ้ยอันหมากัดหันก็เป็นแบบสิมีเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ยมันก็มีเลือดออกมาอยู่เลือดออกแล้วแล้วก็เป็นสิมีเมื่อย
ของเงินก็ ของเงินก็สิกินเบิดได้
ฮ้อนบูบวาบบูบวาบ
แม่
เมื่อคืนนี่ก็เป็นสีไข้ๆอืมไข้ฮ้อนแบบว่า
ของเงินข่อยยังมันเป็นไข่ เงินข่อยมันเป็น
แบบว่าแต่บ่บ่แม่นไข้ฮ้อนดอกหนาวพี่น้องรู้สึกว่าร่างกายเรามันหนาวก็กินยาลงไปจึงนอนได้คืนนี้ตื่นเช้ามาผัดงัวไข้โอ้ยเจแม่นซ่าฝนก็ห้ามเข้าเวลาเธอครึ่งกระโตเนี่ยสิเห็นชัดแต่ถ้าบ่ครึ่งก็จะบ่เห็นปานใดพี่น้องเซาไว้เด้อลูกเด้อเซาไว้เด้อเดี๋ยวให้พ่ออัน
แม่ มันน้อยกินแม่
เอออย่าวนน้องลูกออกมาน้องกินน้องกินยาได้อยู่เดี๋ยวให้พ่อมาหาอันมาพี่มาพ่อมาหาหมอมาซักยาถือเอาอันนี้เฮานะแนวดังไฟนี่แม่เพิ่นน่ะก็อยากเป็นตุ่มนะก็ท้องซ้ำตุ่มแต่ใดมาก็ยังบ่ได้ลงเลยแต่ข้าวอันเป็นตุ่มพู้นได้ออกกินแล้วบัดนี้มีแห้งแน่แล้วจังว่าอยากให้แดดพี่น้องแต่ว่าบรรยากาศน่ะก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่มื้อนี้จ้ะสิว่าแนวใดแหละพายุเข้าเด้มื้อนี้กับมื้ออื่นนี่ว่าก็แม่นความอยู่แต่เฮาก็สู้ซีเฮ็ดรู้อยู่ว่าพายุทองคำเอ้ย
ทองคำ
ไอ้ทองคำกินได้อยู่ลูก
ทองคำทองคำ
ทองคำแดงหุ่นๆทองคำนะ
ทอง
ขี้ไล่ก็โตกว่าอ้าย
คำ
นี่น้องพี่น้องไอ้ทองคำน่ะเป็นน้อง
ทองคำเป็นน้อง
เป็นน้องเป็นลูกของลูกสาว
ทองเงิน แม่จะนำได้ค่ะ
จักสิว่าน้องหรือสิว่า
แม่ต้องโตมาเป็นไข่ได้ค่ะ
คันแม่นคนก็สิ เป็นหลานฮะ
ทองเงินบ่นะ
อืม
ทองเงิน
คันแม่นคนนะก็ทองคำนี่เป็นหลาน <laughs> เพราะว่าเป็นลูกของลูกสาวของผุนเป็นแม่อันนั้นแม่แม่อันนี้ลูกลูกของแม่อันนี้นะอันนี้อันนี้ลูกของนางเติงแม่ใหญ่
ทองคำเป็นสบาย มันเป็นอ้าย แม่ อ้ายเป็นไข่เนาะอ้ายเป็นไข่
อ่า ก็จะเป็นอันนี้เป็นเอื้อยนะหมอน่ะสิเป็นน้องเป็นน้องของพ่อแม่มันเนาะแม่มันได้ลูกสองตัว
น้องหมูเป็นไข่เฉย เอาเห็ดหยัง
หมอนี่ก็จะเป็นลูกของลูกสินะเป็นลูกของลูกสาวของนางเติงอันนี้ลูกของลูกสาว
ทองคำ เร็วเร็วเร็ว นางตึง
เติงจักโรคของงัวมันก็มีหลายโรคมีโรคตุ่มแล้วก็อยากเป็นไข้พี่น้องเอ้ย จักเป็นโรคตุ่มเด็กแม่มันน่ะก็มีคือกันตุ่มน่ะ
มีตุ่มน้อยเดียว
อืมแม่อีอันแม่แม่แม่ของอันนี้ แม่ของเฒ่าคูณคำคูณเงิน แม่ของเฒ่าคูณคำ
แม่คุณเงินนะ
ตุ่ม ผู้บักทงเงินทงคำตัวน่ะก็ได้
คุณ ตรงเงินลงข้ามากินอย่างสบายบ่สนใจยังเลย
กินหญ้า <laughs> กินหญ้าสบายและเรามีหมองกินละ
บักตัวนี้ตัวนี้ก็บ่ตัวนี้ก็สบายอยู่แหละ
อืมข้าวเฮาที่มันเปียกมันไม่สบายเลยข้าวเรา
แต่แต่งัวสบาย
เทพไทยเอ้ย งัวน่ะได้กิน
ก็สบาย
อืมคือเอาลูกไปไว้เทียงปะไปเบิ่งไล่มาลงมาจะกินไก่น้อยเฮาแดงหุ่นๆหมอนี่บ่ได้ไปหาซื้อหัวอาหารมาให้กิน
แต่หัวละหารปลาแหละ
อืมก็ได้ซีแม่เพิ่นอันนี้นะแม่ อันนี้แม่ อันนี้ลูก
แม่อ้ายแม่อ้าย
อ่าอันนั้นก็อ้าย
อ้ายตัวนี้มันอ้ายตัวนี้มันเป็นไข่นะ
สาวสุปนีก็มีงัวหาโตพี่น้องจ้าพอได้อันไว้ให้เทพไทยกับน้องฟ้าใส
หนึ่งสองสามสี่ห้าตอนนี้วัว
เท่านี้ละจ้า เบิ่งเขาเฮาดู พอบางเราไหวคารถไก่น้อยเมื่อคืนนี่ก็เปียกหมดหยอดตะกะบะพี่น้อง
เอาเสียมาไว้
ไก่น้อยเฮาออกมาหมากินตีแต่บ่ออกมาหมากลับโหลด ก็เลยเอากระสุมมาใส่บัดนี้นะสองสี่หกเจ็ดก็เหลือเจ็ดโตสิบโตนะไก่นะกินหมากินไปเลี้ยงได้ได้แม่นี่นะแม่นี่เคยแพ้ได้ เพราะว่าไก่น้อยเฮาก็เบิดเลยได้เหลือแต่เท่านี้แล้วนี่สร้างแต่มาหน่อยแล้วมันสิงับ นี่ถาจะออบอยู่ คือเอาไหนลูกนะเฮานี่แหละ
โอ้ยนี่แหละ
นี่แหละ แต่บ่แม่นตัวนี้กัดมือสาวสุปนีนะเพราะว่ามันก็ย่านอันบ่แม่นว่ามันกัดดอกพี่น้องเอ้ยมันมันสิกินเขาถ้าแบบไปป้อนมือใส่มันก็งับ
ของข่อยพ่อแม่
ก็ได้เสียเงินซะแล้วไปสักยา
ของข่อยพ่อแม่
เออเด้เด้ม้วนมอดจีจอยนี่น้อยนี่นี่ม้วนน้อยนี่พยศนี่
ของตัวนี้
นี่แหละม้วนน้อยนี่พยศนี่
นี่นะ ของข่อยพ่อเนี่ยของข่อยพ่อก็ตัวนี้
จ้อยจ้อยมาก็ได้มันหลายโตกินบ่อิ่มตัวได้กินเก่งก็สิอ้วน เทพไทยเขาเฮาฮ้อนบ่ลูกอากาศมันฮ้อนบ่บ่ได้เอาลงจากรถเลยพี่น้องเอ้ยซ้ำสินักรถนักเติบได้เขานะเพราะว่าเขาบ่ได้แห้งคักแต่เฮาก็กู้ไว้ก่อนเนาะบ่เกี่ยวผัดจะเกี่ยวจักสิว่าแนวใดฮู้อยู่ดอกพายุ
ไหน
<laughs> พายุมา
เปรี้ยว
รู้ว่าพายุเข้าก็ยังเกี่ยว โอ้ย คนเฮากันนี่เนาะอยากเกี่ยวอยากแล้วก็ไม่แล้ว เข้าอยู่แต่ละมื้อผัดคือว่าจอกๆแจ๊กๆแล้วก็หายไป ที่นี่แล้วมันก็มาติดซองซองมื้อพู้นได้ว่าชีวิตนี่ สองมื้อพู้นแหละ มันก็บ่มีแดดสภาพการมันก็ได้พี่น้องจ้า มีแต่ก่อโตหมองครึมๆ เป็นครึ้ม แม่นเบิดนี่ยังหนึ่งสองสามสี่ห้าไห่นะคะ สี่ไห่เต็มเต็มไห่ที่ห้าก็ครึ่งนึงจ้ะพี่น้องโพนไห่นั่นครึ่งนึงยังบ่แล้วเทื่อ โอ้ย เมื่อยน้ำฟ้าน้ำฝน ขอเด้อเทวดาเอ้ย แจ้งให้ลูกให้หลานดีกว่า ให้แล้วทงนี้ก็ยังมีแฮง แล้วทงนี้ก็มีแฮงดอกว่าพี่น้อง เขาอันนั้นน่ะคือสิบ่ถือฝนดอกที่เขียวๆนั่น
ใช้
เป็นเขากลาง ข้าวสิบเอ็ด เป็นเขากลางจ้ะพี่น้อง อันนี้เขาสิบห้า โอ้ย เทพไทยเอ้ย จะแม่นสาหยอกฟ้าลุงว่าซั่น ยักคิ้วตีตาใส่ โอ้ย พี่น้องจ้า ก็สิให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ซะก่อน เพราะว่าสิมีเมื่อยนะ ไปซักยามาพี่น้อง เขาก็เฮาก็บ่ได้เกี่ยวพี่น้องจ้า มื้อนี้นะเขาก็บ่ได้เกี่ยว แล้วก็ยังมานอนอยู่นี่ ใครแต่ต่อเฟืองหลายแหน่พี่น้อง ใครแต่ต่อเฟืองหลายแหน่ ต่อเฟืองหลายแหน่ที่เฮาเกี่ยววานนี้จ้ะพี่น้อง อันนั้นสิเป็นสองไร่นั่นเกี่ยวมื้อก่อน คันแม่นว่าฝนบ่ตกมื้อนี้แดดให้สาวสุนีสิกู้เลย นี่ฝนถือฝนมื้อนี้ก็คือสิบ่ได้กู้มื้อนี้ คันมันแดดมื้ออื่นก็สิกู้ แต่ก็ร้อนอยู่นี่ ฝนหายไปแน่แล้ว อันยังมีเม็ดลงมาอยู่เด้อนี่ สองเม็ดสามเม็ดปอกแป๊กปอกแป๊ก เม็ดอ่อนน้อยๆหั้นนะพี่น้อง ก็สิมั่งแหน่ถ้าบ่ตกนี่ คันส่ำนี้ก็โอเคแหละบ่ตกเนาะเทพไทยเนาะ มื้อวันที่สิบสาวสุนีกันหมอนัดสิไปซักยาอีกพี่น้องจ้า ซักกันไว้ถ้าว่าหมากัดหรือว่าแมวกัดหนูกัด กะมันสิมีเชื้อวออยู่หั้นนะพี่น้อง เราก็ต้องได้ซักยากันไว้ เมื่ออันเฮาก็ย้านเนาะพี่น้อง ย้านมันเข้ากระแสเลือดสินะ ก็กันไว้ เอ้า ช่างมัน หมาเจ้าของ แม่นซะ สาวสุนีก็สิจบคลิปส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้อง ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาว และก็ต่างประเทศ เป็นกำลังใจให้สาวสุปนีแหน่เด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า พ่อเพิ่นก็ยังเมื่อ พ่อเพิ่นก็เมื่อหาหมอมาซักยาให้ เพราะว่าอันเป็นตุ่มนะ ตื่นมาเป็นตุ่มพี่น้อง ก็อุกใจอยู่หั้นแหละ ถ้างัวหรือว่าสัตว์ที่เราเลี้ยงมันบ่สำบายเราก็อุกใจเนาะพี่น้อง บ่ว่าสิ บ่ว่าแต่สิเป็นคน แต่สัตว์เราก็ยังแพงหั้นนะพี่น้อง ก็สิไปหาหมอมาซักยาให้เธอ โอเคล่ะพี่น้อง สาวสุปราณีก็จบคลิปส่ำนี้ซะก่อนฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจอย่าลืมผู้ใดที่เข้ามานำหลังก็กดกระดิ่งกดอ่า กดติดตามกดกระดิ่งให้สาวสุปราณีแหน่เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังแรงใจ
กดติดตาม บ๊ายบาย
ที่บ่ข้ามโฆษณาจ้า พี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบายป้าลุงก่อนลูกหลานเฮ็ดดีๆป้าบ๊ายบายป้าลุง บ๊ายบายบ๊ายบาย
บา ย
บ๊ายบายป้าล
บุาย
ง